เป็นปีที่ทุกคนมีความสุขมากขึ้น เป็นปีที่อะไรก็คลี่คลายราบรื่นไร้อุปสรรคนะครับผม เดี๋ยวนะ อย่ามาล้อผมอีกแล้ว
นี่ละค่ะ ก็เป็นที่เอ็นดูของแม่ๆนะคะ พูดไม่ชัดนิดๆหน่อยๆนะคะ bambam ก็รีบออกตัวเลยว่าอย่ามาล้อผมนะนะคะแหมก็ล้อด้วยความเอ็นดูกันทั้งนั้นล่ะค่ะ ก็โดนประจำนะคะหนุ่ม bambam แน่นอนล่ะค่ะ ก็เรียกว่าเป็นคนไทยกันทุกคน แต่พอไปอยู่เกาหลีนานๆนะมันก็เริ่มพูดยากสำเนียงก็ไม่เหมือนกันนะคะ นี่ก็เป็นความน่ารักของหนุ่ม bambam บนเวทีเขาดาวเมื่อคืนนี้ที่พัทยานะคะ ทำให้โอ้โหอากาเซ่ออกจากลังกันค่ะแหมไปรอหนุ่ม bambam กัน ไม่รู้ตั้งแต่กี่โมงอะนะรอก่อนเป็น10ชั่วโมงก่อนคอนเสิร์ตจะเริ่มนะคะ วันนี้ก็เลยจะรวบรวมความน่ารักมาให้ดูนะคะอันเนี้ยดูอย่างบรรยากาศค่ะ นี่แหละจ้ะน้องแบมมาคันนี้นะคะ แอบโบกไม้โบกมือให้แฟนๆหน่อย โอ้โห ไม่มีที่อยู่กันเลยนะจ๊ะ กรี๊ดกันแตกระเบิดเลยทีเดียวค่ะ ก็เรียกว่านี่ก็เป็นความสุข ข้ามปีจริงๆของคนไทยนะ โดยเฉพาะแฟนเคป๊อปนะ เหมือนฝันที่เป็นจริงเลยค่ะ ที่ต้าวแบมมายืนอยู่บนเวทีแบบนี้นะคะ โชว์กันหลายเพลงเอาแบบอิ่มๆจุใจไปเลยค่ะ ซึ่งความน่ารักก็คือนอกจากหนุ่มแบมเนี่ยจะเป็นหนุ่มนิสัยดีเหมือนเดิมแล้วนะคะ ยังแอบแซวแม่ๆด้วยนะคะว่านี่มีเพลงมาฝาก แต่ดูสิพูดอย่างนี้นะ ทุกคนแบบว่าเขินอย่างแรงเลยล่ะค่ะ
ผมอยากโชว์ให้ เมียหลวงของเราได้ดูกันก่อนนะ เมียหลวงของเราได้ดูกันก่อนนะ
แหมได้ยินแล้วอยากจะ replay ซ้ำคำนี้บ่อยๆจริงๆนะคะ เล่นเอาเขินกันทั้งงานเลยทีเดียวค่ะ ก็แน่นอนนะคะเรามันชาวไทยก็ต้องถูกยกให้เป็นเมียหลวงแบบนี้ เรียกได้ว่านะน้องแบมนี่เข้าใจพูดนะคะ ก็เรียกว่าพูดดีมากเลยเป็นมงคลนะต้อนรับปี 2022 พูดแล้วก็ขอให้เป็นแบบนั้นไปเลยนะจ๊ะ <laughs> นะคะ ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าแหมเห็นเต้าแบมแล้วก็คิดถึงเต้าลิสของเราเหมือนกันเนาะก็อยากให้มาเหมือนกันนะคะ ก็น้องรับปากกับคุณแม่ไว้ว่าเดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้ที่นู่นนะคะก็คือหมายถึงที่ไทยก็ไม่แน่นะคะ อยู่ๆจะแอบโผล่มาหรือเปล่า หรือจะมา world tour กันเลยสำหรับ 2022 นี้นะคะ Blackpink รอลุ้นค่ะรอลุ้นค่ะ ซึ่งน้องแบมเนี่ยก็คือน่ารักตั้งแต่ก่อนที่จะมาถึงแล้วก็ขึ้นเวทีเลยทีเดียวนะคะ เพราะก็มีการโพสต์โต้ตอบกับแฟนๆนะคะ บอกว่าถ้าอากาศร้อนหรือเป็นอะไรเนี่ยก็บอกผมได้เลยนะ แล้วก็ดันมีอากาเซ่คนหนึ่งค่ะ ไปบอกว่าอยากเข้าห้องน้ำนะ น้องแบมก็ตกกระจายค่ะ ตอนแรกนึกว่าไม่มีห้องน้ำนะคะ แต่แฟนคลับบอกว่าถ้าเกิดว่าจะต้องไปเข้าห้องน้ำเนี่ยมันต้องต่อแถวใหม่นะคะ แต่ว่าน้องแบมด้วยความน่ารักค่ะ บอกว่าไม่ต้องอั้นครับไปเข้าเลยอ่ะดูสิ เป็นห่วงเป็นใยกันทุกกระเบียดนิ้วแบบนี้นะคะ ไม่รักไม่ได้จริงๆล่ะค่ะ อันนี้เป็นแค่ส่วนเล็กน้อยนะ จากบรรยากาศสิ้นปีที่เก็บตกมาให้ดูกันนะคะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆ น่ารักกว่านี้เยอะมาก แต่ว่าแอดเอาบางส่วนที่มาเล่าชวนเขินนะ น่ารักน่ารักต้อนรับเช้าวันนี้ละกันนะคะ ยังไงก็ Happy New Year กันแบบเต็มตัวกันอีกหนึ่งที วันนี้ 1 มกราคม 2565 แล้ว โอ้โห อีกปีหนึ่งแล้วนะทุกคนสู้ๆนะคะ ก็อยากให้ทุกอย่างมันดีขึ้นด้วยนะ โอไมครอนหายไปให้หมดนะคะ ก็มีความสุขกันมากๆละกัน ยังไงก็พักผ่อนให้เต็มที่ก่อนจะกลับไปลุยงานหรือกลับไปเรียน ยังไงก็ฝากติดตาม Apinews กันอีกปีหนึ่งด้วยนะคะ เจอกันในทุกๆวันเลย โชคดีปีใหม่ค่ะ